ยอดผักติ้วสวยๆจ้า ไปแกงเห็ดกันจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ สี่ประตูแคปผ้าเขาคั่ววันนี้นะคะ ทุกคน นี่ อันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งนะคะ ทุกคนหรือทั้งอื่นเอิ้นเห็ดตับเต่านะคะ นี่ ดอกใหญ่ๆ ดอกอุปุ อันนี้คือดอกที่เขาแบบยังหนุ่ม อันนี้ออกจะค่อนข้างเฒ่าแล้วนะคะ ทุกคน แต่ดอกใหญ่แห้ง นี่ วันนี้หนูจะมาทำเมนูเห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดผึ้งนะคะ ทุกคนเด้อ ติดตามได้เลยนะจ๊ะ
ขั้นตอนแรกนะคะทุกคนเราได้มาเราก็เอาอันนี้ออกเนาะเอาตีนมันออกเลยค่ะเพราะว่ามันมีดินเอาตีนมันออกเด้อ
ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการหั่นนะคะ ทุกคนน้ำที่ใส่แช่ไอเห็ดกะใส่เกลือจักหน่อยเด้อค่ะทุกคนเด้อ นี่เพื่อเขาจะไม่ทำให้เขาดำนะคะ ทุกคนเด้อ
อันนี้ก็ต้นนมค่ะทุกคน มันค่อนข้างขาวเลยทุกคน หอย
พอเขาแช่ไว้ทุกคนที่ว่าเอาน้ำใส่เกลือนี่เห็นบ่น้ำเขาสิคล้ำๆลงนะคะทุกคน เขาสิเฮ็ดให้แบบอันนี้บ่ดำแห้งนะคะเราก็ล้างนะคะ ทุกคน ล้างสองสามน้ำไปเลย ขั้นตอนแรกก็ค้างน้ำแล้วค่ะทุกคน ค้างน้ำในเตาไว้ก่อนเด้อ ตำพริกเด้อทุกคน โอ้ย ตำพริกกับกับกับหอมเหมือนเดิมนะจ๊ะ ค้างน้ำไว้ก็ใส่เกลือจักหน่อยเด้อค่ะทุกคน เกลือสักหน่อย ตามด้วย หัวสิไคร้ค่ะ เพิ่มความหอม ขาดบ่ได้เมนูนี้ก็คือส้มผักติ๋วนะคะทุกคน นี่ อ่อนๆเลยนะคะ น้ำเริ่มร้อนก็ใส่พริกลงไปนะคะ อยากเผ็ดก็ใส่หลายนะคะทุกคน นี่ คนนิดหน่อย ตอนต่อไปก็ใส่เห็ดผึ้งของเราเลยค่ะทุกคน อืม วัตถุดิบหลักของเรานะคะ มีทั้งดอกอ่อนดอกที่แก่แน่นะคะ ดอกขาวแน่จักหน่อย อืม ต้มไปเรื่อยๆให้เขาเดือดนะคะ พอแกงเห็ดเดือดแล้วก็ใส่ผงนัวด้วยค่ะทุกคน ใส่ผงนัวลงไป เพิ่มความนัวให้กับเห็ดของเรา โดยน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาแดก นัวๆลงไปเลย คนเล็กน้อย ข้าวคั่วจ้า กลิ่นเห็ดนี่เพิ่นจะมีเอกลักษณ์ของเพิ่นนะคะทุกคน กลิ่นเห็ดตับเต่านะคะ มันจะมีความหอมของเพิ่น นี่ ต้มต่ออีกสักพักนะคะทุกคน ว้าว เห็ดลื่นๆกลืดกลืด แกงสุกได้ที่แล้วค่ะทุกคน ใส่หอมลงไปเลย หอมคุณตู่ลงไปนะจ๊ะ นี่ ควรป่นมาเลยค่ะเดี๋ยวสิไหม โอ้โห ตลบอบอวน อือหือ หอมมาก น่ากินเวอร์ โอ้ย ควร มองไม่เห็นแล้ว อ่ะ ไกลๆก็ได้ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ พร้อมเสิร์ฟนะคะ สุกเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยได้เลยจ้า แกงเห็ด ของเรานัวๆ เฮ็ดง่ายๆคือเก่าเด้อค่ะ เห็ดตับเต่านะคะ ทุกคน เห็ดผึ่งบ้านเอิญเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งแบบนี้ มีความหยีๆนะคะแต่อร่อย นี่ค่ะเมนูของข้าวแล้วแล้วนะคะ ทุกคน แกงเห็ดผึ่งนะคะ หรือภาษาไทยเอิ่นเห็ดตับเต่านะคะ ทุกคนนี่ แกงมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะ จะมีตัว ตัวเขินว่าตัวตัวนุ่มกับตัวเถาเลยนะคะ ทุกคนนี่ มีความดึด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 นะคะ ทุกคน แล้วน้ำพริกกะปิของเราด้วยค่ะ ทุกคนแบบว่าเทศเหล่งด่วน